ถามว่าแล้ว Facilitator อะค่ะมีความสำคัญอย่างไรในการสร้างพื้นที่ปลอดภัย จากประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะคะ Facilitator สิ่งแรกที่ถูกสอนมาเลยคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับผู้เรียนค่ะหรือผู้ที่เรากำลังเอื้อให้เกิดการเรียนรู้อยู่เนาะทำไมถึงต้องปลอดภัยใช่ไหมคะอันนี้มันถูกอธิบายโดย การทำงานในเชิงสมองด้วยค่ะปกติเวลาคนเราเนี่ยถ้าเราอยู่ในอารมณ์เชิงบวกเนาะอารมณ์ที่พร้อมต่อการเรียนรู้เพราะว่าเรารู้สึกปลอดภัยในการอยู่ณตรงนั้นนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราจะพร้อมเอาตัวเองออกมาเรียนรู้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ในสเปซหรือสถานที่ที่เรารู้สึกไม่ปลอดภัยสมองหรือการทำงานของร่างกายเรามันจะคัดโดยอัตโนมัติเพราะเรารู้สึกกลัวหรือรู้สึกเฟียหรือเราจะอยากจะรู้สึกหนีออกจากตรงนั้นเงี้ยดังนั้นคนที่เป็น facilitator ค่ะสิ่งแรกที่เขาจะถูกพัฒนาขึ้นมาเลยเนาะมันคือการทำอย่างไรให้ผู้เรียนรู้สึกปลอดภัยดังนั้นเราจะไม่ได้ถูกสอนหรือว่าถูกเรียนรู้แค่ว่าจะถ่ายทอดเนื้อหายังไงแต่อันแรกเลยคือทำยังไงให้เขารู้สึกปลอดภัยกระบวนการสอนที่เราออกแบบทำยังไงให้เขาได้แสดงความคิดเห็นความรู้สึกอย่างปลอดภัยนะคะทำยังไงให้เนื้อหาคอนเทนต์ที่มันมีมาเนี่ยมันไปได้ไกลกว่าแค่ความรู้ความจำแต่มันนำไปสู่ความเข้าใจหรือว่าเข้าไปสู่การเรียนรู้ในเชิงลึกที่มากยิ่งขึ้นเนาะดังนั้นพอเราเสริมบทบาทของความเป็น facilitator เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นน่ะมันค่อนข้างลึกเมื่อเทียบกับการที่เราแค่ถ่ายทอดคอนเทนต์ออกไปแล้วคนที่เป็น facilitator เองอะค่ะมันมีทักษะหลายๆอย่างเหมือนกันที่ต้องฝึกเพิ่มเติมเนาะอันนี้คือเราได้คุยกับคุณครูด้วยที่แบบได้เข้ามาพัฒนาทักษะนี้กับเราอะค่ะเขาเห็นว่าเฮ้ยอันแรกที่สำคัญเลยอะมันคือการฟังการพยายามทำความเข้าใจเด็กๆอย่างลึกซึ้งเพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่าเราติดกรอบการเป็นคนสอนโดยปกติการเป็น teacher โดยปกติอะค่ะเรามักจะเผลอตัดสินโดยไม่รู้ตัวว่า เขาอะเป็นเด็กเด็กต้องเชื่อฟังเขาจะติดสอนโดยอัตโนมัติแต่พอเขา turn ตัวเองมาเป็นแบบ facilitator อะเขาจะไม่ได้มองว่านี่คือเด็กแล้วเขาต้องสอนต้องอัดเนื้อหาคอนเทนต์น่ะแต่เขาจะมองคนคนนี้เหมือนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เท่ากัน แค่เขาอาจจะมีความแตกต่างในเชิงประสบการณ์บางอย่างด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นมันเลยเปลี่ยนวิธีการสอนไปมากพอสมควรเพราะเขาแบบฟังเด็กมากขึ้นได้ยินแม้กระทั่งความรู้สึกหรืออะไรบางอย่างที่เด็กอาจจะไม่ได้พูดอะแต่มันแสดงออกผ่านกิริยาท่าทางต่างๆเนาะครูก็สามารถตอบสนองได้อย่างตรงจุดมากขึ้นการเลือกใช้คำถามต่างๆหรือกระบวนการต่างๆที่มันเอื้อให้เกิดการเรียนรู้เชิงลึกมากขึ้นเนาะดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็เลยเป็นบทบาทสำคัญของ Facilitator เนาะที่ทำให้การเรียนรู้มันปลอดภัยแล้วมันก็เปลี่ยนหน้าการเรียนรู้ไปด้วยค่ะ